กินมาจีนี่
อืมกินมาเยอะแล้วแกใส่
อ่ะ อ๋อ กินมาจีที่ห่อเลย
ข้อ
อืม อ๋ออืม
อะไรอีก ของว่า
กินมาจี ของนั่งนั่งตึงนั่งนี่น่ะ <coughs> ตึงตึงชุ่งตึงตึงคุย <coughs> ชุ่งลูตาจะใช่ตึงชุ่งคือว่าตึงตึงคุยลูตาห่อ
อืม
ตึงชุ่งกุ้ยลูห่อฮะก็คุยกว่าตัวตัวลูก็จะห่อตึงชุ่งตึงตึงกุ้ย
อืม นะ
อืม ชุ่งขี้คือนะนั่นจะชุ่งลูกนะนั่ง พวกชายเราตึงชุ่งกุ้ยตึงก้อนไหนขี้ก้อนไหนขี้ยาเจนลูกที่จะมัวตัวตัว
นะ
นี่ฮะก็อีเสือมัว <coughs> ตึงชุ่ง
ความหมายล้ำลึก
ฮะ
ความหมายล้ำลึก
เออเอาอย่างนี้ก็เราใกล้ซอยใกล้เสียเว้ยสุดท้ายนางหมายหรอกเพราะนางเสียบ่ไล่
นะ นะเสียพอได้
นี่บ่ไล่
มีใจมีใกล้อ่ะ
เออ <coughs> มา คือแก เอาเบื่อลังปลา
มีกินมีใช้อยู่หัวฮี่แล้วก็
เออเออฮะเออเต็งเต็งชุ่งเต็งกุ้ยเออ
อืม
กุ้ยฮะลูกก็จะคุยหรอกคุยนะตัวตัวหรอกนะคิดถึงลุยห้วยไงเต็งคุยคุยตัวตัวเนี่ยนะ
อืม โอเคมีกินมีใช้ก็ดีแล้ว
เนี่ย เดี๋ยว